มื้อนี้น้ำหลายพี่น้อง ฝนตกเบิดคืนเบิดวัน พ่อใหญ่สาหมานบ่น้อพ่อใหญ่สา พ่อใหญ่อำหมานแต่กะปู <laughs> พ่อใหญ่สาสิหมานปลาแล้วพ่อใหญ่สานี่ ปวด ลงทุ่งนาแต่เช้า ฝนตกเบิดคืนเบิดวัน มื้อนี้ก็คาดว่าสิเบิดมื้อ จุบเจือเนาะพี่น้องบุญหลายขนาดเมื่อวานนี้สังฆทานฝนบ่ตก โอ้มามื้อนี้ยังก็ บึมบั่มบึมบั่มเลยเมื่อคืน ลงมายาม ซ้อนคือเก่า น้ำหลายขนาดมื้อนี้ อันนี้เป็นหลุม ป๊าดพี่น้อง ปลา อ้วน ปลาตกหลุม เพิ่นบืนมาตะกี้น้ำรั่ว จักตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัวพี่น้องเจ็ดตัว น่า ปลาเลี้ยง เพิ่นสิบืนออก เพิ่นเลยมาตกหลุม คักบ่บาดนี้